ถ้าคุณอยากแต่งตัวดูดี อย่าทำ4ข้อนี้นะครับ ข้อที่1นะครับหลีกเลี่ยงการแต่งกายที่มีสีสันมากสีจนเกินไปนะครับโดยปกติแล้วนะครับสีที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับตามหลักแล้วเนี่ยควรจะอยู่ประมาณที่3สีพอนะครับหากเราใช้สีสันมากจนเกินไปนะครับเช่นเราใช้สีเสื้อเชิ้ตเสื้อนอกกางเกงรองเท้าเน็กไท Pocket Square ซึ่งมันอาจจะทำให้เรา Mix and Match ให้เข้ากันได้ยากแต่ถ้าเราเลือกใช้สีให้น้อยลงนะครับไม่เกิน3สีเราอาจจะเลือกใช้สีเสื้อกับกางเกงที่เป็นคนละสีกันแล้วอาจจะมีการแซมเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นสีของเน็กไทหรือ Pocket Square ให้มันต่างออกไปแค่นี้นะครับมันก็จะทำให้เรานะครับเล่นสีได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับการแต่งกายของเราให้ดูดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับข้อที่2นะครับอย่าใส่เสื้อผ้าที่มันไม่พอดีตัวครับการใส่เสื้อผ้าที่ไม่พอดีตัวจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ดูบุคลิกภาพที่ไม่ดีเลยนะครับข้อสังเกตของการใส่เสื้อผ้านะครับให้พอดีตัวนะครับยกตัวอย่างนะครับตะเข็บของเสื้อบริเวณไหล่นะครับควรจะมีขนาดพอดีนะครับตรงมุมของไหล่เราพอดีนะครับหรือความยาวของปลายเสื้อเชิ้ตนะครับควรจะอยู่ที่พอดีกับข้อมือของเรานะครับหรือยาวเกินข้อมือของเรามาสักประมาณ 1-2 เซนครับเพื่อที่จะให้รับกับแขนของเสื้อนอกของเราครับขนาดของความยาวของเสื้อนะครับควรจะพอดีกับความยาวของลำตัวของเราเช่นกันครับหรือคอเสื้อของเรานะครับเราควรจะต้องมีขนาดที่ไม่หลวมจนเกินไปหรือไม่คับจนเกินไปนะครับโดยเราสามารถมีเทคนิคในการวัดง่ายๆนะครับโดยการใช้2นิ้วของเรานะครับในการที่เราลองสอดไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะกวาดคอแบบนี้ได้นะครับนั่นก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าขนาดของคอปกเสื้อเชิ้ตนะครับมีขนาดที่พอดีกับเราไหมนั่นเองครับข้อที่3นะครับหลีกเลี่ยงการใช้เสื้อผ้าที่ไม่ได้คุณภาพนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าของที่มีคุณภาพจำเป็นที่จะต้องมีราคาแพงนะครับซึ่งนั่นอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปนะครับเราสามารถเลือกซื้อของที่มีคุณภาพให้เหมาะสมกับราคาที่เราจ่ายไปได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นของแบรนด์เนมเสมอไปครับมากไปกว่านั้นนะครับคุณภาพของเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยของการดูแลเสื้อผ้าของเราเองด้วยนะครับเช่นการซักการรีดนะครับการซักผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักมือหรือการซักเครื่องนะครับควรจะเลือกการดูแลที่เหมาะสมกับเสื้อผ้าหรือเนื้อผ้านั้นๆนะครับการตากนะครับการรีดผ้านะครับทำอย่างไรนะครับให้เสื้อผ้ามีคุณภาพที่ดีนะครับรีดผ้าไม่ให้ขึ้นเงาจนเกินไปนะครับนั่นก็จะเป็นการดูแลเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับคุณภาพที่เราควรจะสวมใส่อีกด้วยครับและที่สำคัญที่สุดและเกี่ยวข้องกับคุณภาพของเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นั่นคือความสะอาดครับข้อสุดท้ายนะครับอย่าเลือกใส่เสื้อผ้าตามแฟชั่นแต่เพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่คำนึงถึงสรีระของเรานะครับ การเลือกใส่เสื้อผ้าที่ดีนะครับควรจะต้องให้แมทช์กับสรีระของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงนะครับเรื่องของขนาดความกว้างของร่างกายและเรื่องของสีผิวของเรานะครับการเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับร่างกายของเราเหมาะสมกับสีผิวของเรานะครับจะทำให้เราดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับหากเรารู้ปัจจัยขั้นต้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสีของเราไม่ว่าจะเป็นขนาดร่างกายของเราหรือรูปร่างของเรานะครับจะทำให้เรารู้ได้ว่าเมื่อเราอยากจะใส่เสื้อผ้าตามแฟชั่นไหนๆก็ตามเราจะนำมา adapt apply อย่างไรให้มันเข้ากับเรามากที่สุดครับหากเราสามารถหลีกเลี่ยงสีข้อนี้ได้นะครับก็จะทำให้เรานะครับแต่งตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมดูดีมีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับอย่าลืมนำไปลองใช้กันดูนะครับ